อย่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่า ระหว่างนั่งถ่ารถเขาสิมารับไปลำ เพิ่นสิมีงาน งานเพิ่นว่าแม่
บุญผะเหวด
งานบุญผะเหวด <laughs> บุญผะเหวด ผะเหวด ผะเหวดนี่ล่ะ นี่ให้ลาวสานกระติบข้าวถ่า อย่าให้อยู่ซื่อๆ โอ้ย
บุญผะเหวด
จัดเต็มขนาด แต่งหน้าโดยยายเรณู <laughs> ผู้แต่งหน้าให้ เน้นคิ้วอย่างเดียว อย่างอื่นบ่เน้น อยากงามนะ แต่ว่าอุปกรณ์เพิ่นบ่มีจักอัน ออกงานก็ดีดี แต่ว่าเครื่องเสริมสวยเพิ่นยังบ่มีจักอัน นี่ เอาสานไปก่อน นั่งถ่า นั่งถ่า สานถ่า สานถ่า
จากให้แล้วเนาะ
<laughs> ไปงานดี แต่ว่าอุปกรณ์เสริมสวยลาวบ่มีจักอัน ที่ลาวมีก็มีแต่ลิปอย่างเดียว แต่ก่อนคิ้วลาวก็บ่เขียน <laughs> เอาสานไป อันนี้สานลาย ทรงฟัก อันนี้ทรงฟัก ทรงฟักก็ข้ามหนึ่งยกหนึ่ง ไปเรื่อยๆ มันสิเป็นฮูน้อยๆ แล้วมันก็สิอ้วนเอง เดี๋ยวเบิ่งดู เบิ่งก่อน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่เดี๋ยวมันสิเป็นทรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะอ้วนเอง ป่องเอง